เบิ่งเด้อพี่น้องเสือน้อยนอนหลับ ง่วงนอนอย่ามายุ่งผม เสือน้อยนอนหลับ โอ้นเพิ่นหาว เพิ่นหาว หาวใหญ่เลยพี่น้อง หาวใหญ่เลยพุ่น เพิ่นง่วงนอนเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นหาวใหญ่เลย หาวปากกว้างเลยพุ่น ว้านเอาอีกแล้ว <laughs> หาว <laughs> หาวหาวติลูกหลาหาวติ หายังง่วงอยู่ติลูกหือ หือยังง่วงอยู่ติ ฮะ พุ่น พุ่นเพิ่นหาวพี่น้อง เพิ่นหาวแล้วนอนต่อเด้ นอนต่อเซ้ยเลย ผมง่วงนอนครับว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แกล้งแกล้ง แกล้งเขา เพิ่นเบิ่งพี่น้องหลับตามึงมึง ลีตาหน่อยเบิ่งอีก หุ่นลีตาหน่อยเบิ่งเฮา ถ้าเพิ่นเหยียดขาเบิ่งเพิ่นเหยียดขา เพิ่นเหยียดขา อืมหาวแล้วหาวอีกอยู่พี่น้องเอ้ย นอนลูกนอนนอน อย่าออกมานอนนอนนอนลูกนอนนอนนอน ตื่นขึ้นมาเพิ่นขี้อ้อน เพิ่นขี้อ้อนพี่น้อง ขี้อ้อนขี้อ้อน ขี้อ้อนขี้อ้อนขี้อ้อน ขี้อ้อน ตอนนี้กันเด้อ พี่น้องเอ้ย เออ นอนซะลูกนอนซะ ไม่กวนแล้ว จบคลิปไปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ